เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม PUBG New State นะครับเดี๋ยววันนี้ก็ จะมาลงที่สนามบินนะฮะแต่เหมือนเพื่อนจะไปลงสกูลนะแต่เราต้องการเดือดๆครับเราก็จะลงที่ สนามบินนะฮะ โอเค หลังจากที่ห่างหายไปนะครับ เพราะว่าช่วงย้ายบ้านนะครับแล้วก็ห้องก็ไม่ค่อยสะดวกต่อการอัดเท่าไหร่แล้วเวลาเล่นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะแหลกครับผมก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยแต่เหมือนว่า 2-3 วันที่ผ่านมาลองเล่นแล้วมัน อาการดีขึ้นเยอะนะครับก็10เกมเนี่ยจะแหลกประมาณ2ก็ยังโอเคไงแต่ว่าเมื่อก่อนนี้คือเล่น10เกมเนี่ย
Let's go.
ก็แหลก10เกมนะฮะแต่แบบจะแหลกมากแหลกน้อยแล้วแต่เกมอะไรเงี้ยบางเกมก็เล่นได้ไม่ได้เลยประมาณนั้นนะฮะ โอเค เหมือนจะมีคนลงเยอะอยู่นะ ที่เห็นข้างหลังว่าแบบ ขอปืนขอแค่ปืนเท่านั้นตอนนี้ เดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นโอ้เล่นปืนนี้แหละ เราจะเล่นคลิปกันนะฮะเป็นคลิปแบบเสริมลำกล้องนะฮะเพราะว่าภาค เมื่อก่อนเนี่ยที่เราเล่นเนี่ยเรา เสริมบาเรลไม่ได้นะครับก็คือยิงไกลเนี่ยกระสุนก็จะ drop นะฮะความเร็วก็จะ drop damage ก็จะ drop ใช่ไหมแต่อันนี้ก็อาจจะ drop ไม่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกับพวกคูณไกลๆดูว่าจะแจ่มไหม ผมจะไล่ให้หมดเลยจะไล่อัปเกรดให้หมดเลยปืนพวกนี้ แล้วมาดูว่ามันแบบ จะโหดแค่ไหนนะครับ แต่ต้องการกระสุนที่มากกว่านี้นะ M4 ไม่เล่น ยังไม่อยากเล่นนะฮะ M4 เฮ้ย คูณ8โห มันมีปืนหนึ่งที่ผมอยากทำมากเลยอ่ะก็คือ VS อ่ะ VS แบบ คูณ8อ่ะ <laughs> อยากรู้ไงอยากรู้ว่ามันแบบจะโหดแค่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบใส่คูณ8ได้ทุกคน คือปืนมันนะยิงระยะแบบห่างไปประมาณ100 เมตรอุ้ยเสียงเท้า อุ้ย ปาดตายเลย เดี๋ยวกันเฮ้ยระเบิดทำไมเนี่ยเฮ้ย โหไม่ชินนะไม่ชินไม่ได้เล่นบ่อย โอ้โคตรแรง เดี๋ยว เหมือนโลกตอนนี้มั่วละ มันเอ้ยนึง ตั้งสติก่อน ทางนี้ก็ซ้ำไปเลยดิ วิ่งรอบเลยวะ วิ่งรอบบ้านเลยเว้ยเฮ้ย เอา ไปไหนแล้วอะ อันนี้น่าจะเป็นตัวที่เรายิงก่อนหน้าไม่ได้ซ้ำ โอ้ ปาดยังเจ็บ เฮ้ย แรงเกิน
Check my mark.
วิเพื่อนเราล้มว่ะ เดี๋ยวกันดูก่อนว่าเพื่อนตายเปล่าถ้าเพื่อนตายชุบไอ้นี่นะครับ
Thank you. I need help.
ดูก่อนว่าเขาพูดอะไรป่ะ <laughs> รอดู จะมีใครช่วยเพื่อนได้ปะเนี่ย
Enemy location confirmed.
โอ้ยเหมือนเพื่อนจะโหดว่ะไม่ได้แล้วแหละคงว่า ยิงเลยเนาะ เหมือนว่า จะรอดนะครับ โอ้โหคูณ6มาแล้ว คูณ6มาแล้วได้ลองสักที แต่กระสุนเราแบบ น้อยอ่ะ กระสุนมันน้อยเกินอ่ะ ก่อนเปลี่ยนก่อน แต่งประมาณนี้แล้วกันเนาะ ด้ามจับ ที่เหลือก็เหลือแค่อัปเกรดปืนนะครับ เดี๋ยวค่อย หากระสุนก่อน อยากได้กระสุนเยอะกว่านี้ คือแค่นี้รู้เลยว่าไม่พอแน่ๆนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยต้อง300นะครับ สำหรับกระสุนเนี่ยเพราะว่าเวกเตอร์เนี่ยมันเป็นปืนที่กินกระสุนมากนะครับ คือเท่าไหร่ก็ไม่พอนะฮะ แบบมันกินกระสุนมาก อุ้ยโห ได้อยู่ตอนนี้290คือมันแทบจะฆ่าตัวละแม็กเลยนะครับแต่เวลาวัดกันเนี่ย ปืนทั่วๆไปเนี่ยก็จะสู้เวกเตอร์ไม่ได้นะครับ ในระยะที่ ใกล้ๆนะครับแต่ระยะไกลเนี่ยไม่แน่นะ เวกเตอร์ก็อาจจะสู้ได้นะครับเพราะว่ามันเสริมบาเรลมาแล้วนะฮะ มีให้เสริมบาเรลตรงนี้นะครับ เฮ้ยเสียงรถ ตรงไหนวะ ฝั่งนู้นเหรอ จอดไหม ไปไหนวะ ไม่จอดวะ
Sorry.
โอ้ไปเลยอะ ยาวเลย เฮ้ย คิดว่ามันจะมี คนดักสะพานไหมฮะ แต่วงมันแบบ เหมือนว่ามันจะมีนะ เพราะว่ามันต้องข้ามสะพานอ่ะ ผมมาดักอุ้ยรถ โอ้ยไม่หยุด อุ้ย อุ้ยอุ้ยอ๋อเห็นละ อุ้ย เจ็บอยู่เนี่ย ไม่ต้องกลัวปืนเสริมบาเรลมาแล้วนะฮะ ระยะไกลก็สู้นะครับผม เดี๋ยว รถฝั่งนี้ มีเสียงเท้าด้วย ปาระเบิดรอดได้ป่าวะ ได้อยู่มั้ง ไม่ล้มว่ะ ลองงัดดีกว่า โอ้โห โคตรเจ็บ เดี๋ยว ตรงนี้ไม่ปลอดภัย ยังได้ยินเสียงรถขับ แถวนี้อย่างต่อเนื่องนะฮะ นี่ไง ขอหน่อยขอหน่อย เดี๋ยวว่ะเดี๋ยวว่ะ โอ้แต่ปืนมันก็ใส่อยู่นะผมว่าอาจจะต้องใช้กิฟสามเหลี่ยมนะ แต่ไม่รู้ใส่กิฟสามเหลี่ยมได้หรือเปล่า vector เพื่อนเรามาว่ะ <laughs> ฟรีคิว เก้ โคตรมาแบบ ได้ทันเวลาพอดีอ่ะ คือแบบ <laughs> ล่อเป้าอย่างดีแล้วคือประเด็นคือไอ้ทำไมมันจอดตรงนี้วะเนี่ย ก็รู้อยู่ว่าเรายิงจากตรงนี้อยู่ ยังจอดตรงนี้สองคันเลยเหรอ อะไรจากตรงไหนวะ เห็นสีแดงมันขึ้นในแผนที่ฝั่งนี้ อยู่ตรงไหนของมันเนี่ย เดี๋ยวรอวงบีบนะครับจะได้เห็นแน่นอน สีแดงมันก็แถวๆนี้นี่หว่า อุ๊ย
Check my mark. Check my mark.
อ้าว เฮ้ย ทำไมมันเอียงซ้ายหมดเลยวะเนี่ย อุ๊ย เหมือนเดิม <laughs> ส่งหน่วยสอดแนมขึ้นไป มาเพื่อนขึ้นมา เรา คือผม ขับไม่เป็นไง ทุกคนผมว่าอยากขับนะว่าจะลองเล่นสักทีหนึ่ง เครื่องบินเนี่ย ยิงกันยับเลย ไม่เห็นตัววะเห็นแต่ไฟ เฮ้ยเสียงเท้า โอ้ พอดีเลยฮะ โอ้โหช่วยทัน แต่กระสุนเราแบบน้อยแล้วอะตอนเนี้ย กระสุนคือน้อยมากอะตอนเนี้ย ไม่รู้จะหาเติมได้หรือเปล่าด้วย มีแต่แบบส่วนใหญ่เขาก็จะใช้พวก กระสุนของ AK หรือ M4 นะครับกระสุนเขียวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีใครเล่นหรอกส้มช่วงท้ายเกม โอเค ตรงไหนวะเนี่ย เอ้า ทำไมตอนแรกเราไม่เห็นมันวะ เฮ้ยเสียงคนวิ่ง เฮ้ย มันแรงไปปะวะ มันแรงหรือว่าเลือดมันน้อยวะ เฮ้ย เนี่ย สุดแม่งก็จะหมด18นัดสุดท้ายครับ อาจจะต้องเล่นสไน จะลองซื้อกระสุนแต่ผมแบบ เงิน 6,000 เนี่ยทุกคนรวยจะจัด โอ้โหตอนนี้ เดี๋ยวก่อนปกเราคนที่เรายิงอ่ะคือมันล้มเร็วมากเลยนะทุกคนสังเกตไหมคือแบบ มันเหมือนว่าผมยิงพวกที่เลือดปิ่มๆอ่ะแต่จริงๆมันไม่ได้ปิ่ม แม่งโคตรแรง จริง แล้วก็ซื้อมันซื้อได้แค่ทีละ30นัดหรอเนี่ย มันซื้อแบบ หลายๆชุดยังไงอะแบบ300อะไรอย่างเงี้ย เลือกซื้อยังไงวะ ใครถ้าเกิดว่าใครทำได้บอกผมหน่อยนะครับ เนี่ยมันคูณ1ไงเห็นว่าคูณ1ก็คือ1ชุดใช่ไหมมันน่าจะแบบสแต็กสักคูณ10คูณอะไรได้นะคิดว่านะ ก็คือตอนนี้กระสุนเรามีปัญหาแบบไม่พอใช้นะครับ คือถ้าเกิดได้มาแค่30นัดเนี่ย แล้วจะเสี่ยงไปเก็บกระสุนช่วงท้ายวงผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มว่ะ ถ้าเกิดเราสั่งรัวๆได้ไม่ได้เหรอ18นัดสุดท้ายตอนนี้18นัดสุดท้ายของฉัน เฮ้ย เชียแล้วนะ เหยียบคนตายตอนนี้เหลือ3คนนะครับเหลือ3คน สั่งไม่ได้อ่ะ ติดกูดาว เอาเลยเพื่อนอย่างนั้นแหละ ที่นี่เราคุมแล้วไม่ต้องกลัว ให้เพื่อนจัดการเลยแล้วกัน คือถ้าเกิดใครรู้วิธีแบบสั่งให้มันสแต็กอะบอกหน่อยนะหรือว่ามันทำไม่ได้ไม่รู้ เหมือนกันคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับ อย่างโหดฮะตีนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะทุกคน บ๊ายบายนะครับ